คุ้มค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ เค ยู เอ็ม ศูนย์รวมรถบรรทุกมือสองค่ะ ตุ้มจะมาแนะนำความคุ้มค่าสำหรับรถ สิบ ล้อหัวลาก VOLVO เอฟ เอ็ม หสิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เรามาดูกันว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนไปดูกัน และนี่คือภายในห้องโดยสารนะคะของ VOLVO เอฟ เอ็ม สิบเอ็ด ปี หกสิบห้า ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเลขไมล์ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล ภายในห้องโดยสารของเรา นอกจากจะเลขไมล์สวยแล้ว เบาะค่ะ เบาะนุ่มปรับตามน้ำหนักได้ด้วย และยังจะมีซันรูฟด้านบน เห็นแสงสวยๆ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ แอร์ฉ่ำๆด้านในสบายมากเลย พร้อมกับมีช่องเก็บของได้ทุกจุดเลยค่ะ และนี่คือ VOLVO เอฟ เอ็ม สิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าปี หกสิบห้า มีช่องเก็บของรอบคัน ความพิเศษสำหรับคันนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพลาหลังยกได้ ทั้งหมดนี้คือรถ สิบ ล้อหัวลาก VOLVO เอฟ เอ็ม สิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ปี หกห้า เค ยู เอ็ม ของเราจัดให้ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท คุ้มค่ะ ถ้าสนใจติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ดังนี้เลย อย่าลืมนะคะ รถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม บาย.